สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมาเจอเครื่องขายน้ำปั่นนะครับกับพี่เขานั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขานะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ไอไอเครื่องแบบเครื่องแบบนี้นี่พี่ขายน้ำแบบนี้นี่พี่พี่พี่ทำขายด้วยไหม
ครับ เครื่องเราซื้อจากบริษัทครับ
อ๋อซื้อจากบริษัทมาเครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่อะพี่เครื่องนี้ทั้งหมดเลยชุดนี้เลย
ตัว
อ๋อหรือหรือหรือเขาขายเป็นตัว
ตัวหนึ่ง อ่าตัวละสองโถครับ
อ๋อสมมุติว่านี่ตัวคือตัวหนึ่งใช่ไหมตัวตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองโถนี่ ได้ ตัวละห้าหมื่นครับ
ตัวเดียวเนี่ยนะครับห้าหมื่นเพราะฉะนั้นนี่ห้าหมื่นนี่ก็แสนหนึ่งสองแสนสามแสนสี่แสน เพราะฉะนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือสี่แสนใช่ไหมครับโอ้โห
สองแสนเลย
ตัวละห้าหมื่นเหรอพี่
ใช่สองอันนี้สี่ตัว
อ๋อคือหมายความว่าตัวอ๋อหมายความว่าตัวหนึ่งมันมีสองแท่นตัวนี้
ใช่
อ๋อห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนนะครับตัวนี้อ่าขออภัย
สองแสนครับ
ขออภัยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ อ่าตู้เย็นข้างล่างมันเป็นเหมือนตู้เย็นแต่ข้างบนเป็นสองอันนี้ก็คือห้าหมื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับขายน้ำน้ำปั่นเกล็ดหิมะนะครับพี่
เป็นสเลอปี้ครับ
สเลอปี้นะครับเวลาที่เราเอาน้ำใส่เราใส่ยังไงครับพี่
เทน้ำไปอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องใส่อะไรเลย
เทเทเทน้ำอะไรเลยนะหมายความว่าสมมุติว่าจะเอาโค้กใส่ก็เทโค้กเลย
ครับ ครับ
ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นนะ
ไม่มีฮะถ้าเราจะ
อ๋อ
ปั่นชาเย็นก็ได้ครับนมเย็นก็ได้
อืมครับ
แล้วแต่น้ำเราชงเองได้ยิ่งดี
ครับ อืมแล้วเอาลงเลยชงเองแล้วเอาลงได้เลย
ได้เลยครับ
อ่ะ แล้วพี่ซื้อจากที่ไหนบอกได้ไหมพี่เผื่อมีคนสนใจอยากไปซื้อ
ก็ซิงเกอร์ครับ
ที่ไหนนะ
ซิงเกอร์บริษัทซิง
อ๋อของซิงเกอร์เลยเหรอครับพี่
ครับผม
มีเบอร์โทรไหมพี่ให้เขาติดต่อ
ติดต่อซิงเกอร์ทุกจังหวัดได้เลยครับ
ทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดเลยนะ
อ่า search ดูใน Google ครับ
อ๋อ
บริษัทซิงเกอร์
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของซิงเกอร์เขา
ครับผม
อ่าพี่เขาบอกว่าใครอยากจะขายแบบนี้อยากซื้อแบบนี้ไปติดต่อที่ซิงเกอร์ได้เลยนะครับพี่นะเดี๋ยวผมขอดูข้างหลังมันหน่อยนะครับพี่
ได้ครับได้
ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพา ทุกท่านมาดูข้างหลังมันนะครับ อ่านี่ครับ
ปกติมันจะมีกรอบให้หมดนะครับอันนี้ผมเปลือย
อืมคือกรอบปิดไว้ใช่ไหม
ได้
หมายความว่ามีกรอบปิดเครื่องไว้
ครับ
อันนี้เปิดเพื่อระบายความร้อนใช่ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อมันก็จะมีคอมเพรสเซอร์แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนเหมือนเหมือนตู้เย็นเลยนะพี่ อ่านี่การทำงานทางทางด้านหลังมันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอ๋อหนึ่งเครื่องมันจะมีสองสองสองหัวแบบนี้นะพี่นะ
ครับ
อ่าเครื่องละห้าหมื่นบาทนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็สองแสนบาทแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ วันนี้มาคุยกับพี่เขานะครับนี่พี่เขานั่งขายอยู่ที่ ตลาดคุ้มเก้าเห็นก็เลยนำไปฝากทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับตัวนี้มันไม่ใช่ระบบ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับสวัสดีครับ